สวัสดีครับ Isuzu Cab นะครับ มาดูมุมสวยๆงามๆกันเลย คันนี้จะเป็น cab นะ เป็น Open Cab ด้วยนะครับ Open Cab เปิด cab ได้นะ cab ได้นะครับ ภายในสีดำ แล้วก็ด้านข้างมาดูมุมนี้เลยครับ สวยงามมาก บอกให้ดูก่อนว่าสวย รถสมบูรณ์มากนะครับคันนี้ ยางจะเป็น 275 18 นิ้วนะ 18 นิ้วแม็ก 18 นะครับ 275 นะครับ ข้างหลังจะไฟจะเป็นแบบนี้เลยนะ เป็นแบบรุ่นปัจจุบัน แล้วก็จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ลูกค้าได้เห็นด้วยนะครับ คนขับตามหลังนะ สวยๆงามมุมนี้ เปิดดูนิดนึง เป็นมุมสวยงามนะครับ รถเรา 100%นะ ให้ดูจากมุมตรงกลางเลยนะครับ จะเป็นแอร์ปุ่ม 3 ปุ่มนะครับ ภายในแล้วก็เป็นวิทยุ ตรงกลาง กระจกจะเป็นแบบ ไฟฟ้า กดล็อกอัตโนมัติจาก ฝั่งคนขับได้ สำหรับคันนี้นะครับ ถ้าอยากผ่อนถูกลงนิดนึง ดาวสัก 40,000 มีประวัติดาวสัก 40,000 นะผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทครับ 84 งวดสนใจทักมาสอบถามได้ครับนอบออโต้คาร์สาขาตรังสวัสดีครับ